วันนี้ครูจะพาทุกคนทำนะคะ วางแก้วน้ำอย่างไรให้เฮงให้ปังคะ แก้วน้ำสองใบวางทิศเหนือกับทิศใต้ทำแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยทุกคนเตรียมน้ำสองแก้วแบบนี้นะจ๊ะ เอาวางแบบนี้นะจ๊ะ วางสองแก้วก่อนนะ หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ ให้เรานะโมสามจบ แล้วตามด้วยนะโมพุทธายะสัมมาอรหังเก้าจบนะคะ หลังจากนั้นให้เราวางแก้วไว้ทิศใต้หนึ่งใบนะคะ ตรงนี้ของครูเป็นทิศใต้นะคะ ทุกคน ครูก็จะวางไว้ตรงนี้ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมทิศเหนือจ้า ทิศนี้นะคะเป็นทิศเหนือนะคะ เราก็วางได้เลยสำหรับใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงิน การงาน อยากให้เงินไหลกองทองไหลมานะคะ วางได้เลยตรงนี้ทิศเหนือของครูนะจ๊ะ แล้วเราก็บอกเลยค่ะ เงินไหลกองทองไหลมานะจ๊ะ เฮงเฮงรวยรวยทุกๆบ้านค่ะทุกคน เฮงกว่าย่อมดีกว่านะจ๊ะ